สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ก็มีของแซ่บมาอีกแล้วพี่น้องจ้า โอ้ย ของแซ่บอย่างแซ่บเลยพี่น้อง ของหายากนี่นี่พี่น้อง โอ้ย พี่น้องเดาทั่วเป็นอะไรเนาะนี่พี่น้องจ๋า นี่จ้ะ ได้น่องวัวมาใหม่ๆ สดๆ เลยพี่น้องนี่ ต้มร้อนๆ เลยนี่ สั่งมาพี่น้องเอ้ย กว่าจะได้กินเนี่ย ในรอบ โอ้ย น้ำกระเด็นพดๆ เลยพี่น้องเนี่ย เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องจ๋า ก็ขอโทษขออภัยเนอะ ถ้าใครไม่กินพี่น้องจ๋าก็อย่าว่ากันเนาะ นี่ของแซ่บพี่น้องดูทั่ว ได้มาใหม่ๆ เลยพี่น้องจ๋า ล้างมาเรียบร้อยแล้ว นานๆ ได้กินทีพี่น้อง ในรอบ 20 ปีแล้วมั้งนี่ฉันเนี่ย ได้กินทีนี่พี่น้องเอ้ย ขอเวลาตัดสักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ตัดให้มันชิ้นน้อยๆ เผื่อเวลา มันจะได้ไม่เสียเวลา ไม่ใช่อะไรหรอกพี่น้องนี่จ้ะ แซ่บ มีกับน้ำจิ้มนี่นี่จ้ะพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ นี่แดงอึ่งลึงเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งอันนี้เลย รสชาติเข้มข้นเลยพี่น้องจ๋า มาเด้อพี่น้อง มากินด้วยกันเด้อพี่น้องจ๋า แต่คนไหนไม่กินก็ไม่ต้องมาดูดอก <laughs> ให้เฉพาะคนที่เขาชอบกินพี่น้อง นี่พี่น้องจ๋า โอ้ย ดูสิ น้ำจิ้มจะแซ่บขนาดไหน สุดยอดเลยพี่น้อง น้ำจิ้มแบบบ้านๆ เลยพี่น้อง ดูเถอะ โอ้ย น้ำลายไหลพี่น้อง ข้าวสวยพี่น้อง รองท้องกลัวแสบท้องพี่น้องจ๋า เลยเอาข้าวสวยมาไอ้นี่สักหน่อย กินกับผักสลัดแซ่บๆ เลยพี่น้อง อากาศก็หนาวพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ชิ้นใหญ่ๆ เลย ชิ้นใหญ่ๆ เลยพี่น้อง พี่น้อง อย่างแซ่บเลย เป็นน้ำจิ้มก็เผ็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆ เลยพี่น้องจ๋า อร่อย ของแซ่บของอร่อยนะพี่น้อง กว่าจะหาได้พี่น้องเอ้ย ต้องใช้เวลา ไม่ได้หากินง่ายๆ เด้อ นี่ของแซ่บนะ เนาะ เผ็ดๆ ไปเลยพี่น้องเนาะ ใส่เผ็ดๆ อย่างนี้แหละแซ่บเนี่ย พี่น้อง รกวัวแซ่บๆ เลยพี่น้อง ของหายาก หายากจริงๆ พี่น้อง ดูพี่น้อง ชิ้นเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยพี่น้อง แซ่บอีหลี นี่เด้อพี่น้อง มาเด้อ มากินด้วยกันพี่น้องจ๋า
Hello. Yes.
โอ้ยพี่น้อง
มาแบบหน้าดุ
แซ่บหลายพี่น้องจ๋า นี่เด้อพี่น้องดูเถอะ
แกมาถามว่ายังเกินใช่ไหมอีกคนนึงอ่ะ ถามแบบนี้ก็
ช่างเถอะพี่
ไม่อยากเข้าอ่ะ
โอ้ยพี่น้องดูเถอะคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆพี่น้อง ดูเด้อแซ่บอีหลี อร่อยจริงๆพี่น้องแซ่บหลาย พี่น้อง ผักหมดแล้ว ก็เหลือแต่นี่แหละพี่น้องจ๋า นานๆได้กินทีพี่น้องเอ้ยฉันอะในรอบ20 ปีแล้วมั้งพี่น้องหรือ20หรือ30 ปีนี่แหละ ครั้งแรกได้กินเนี่ย นี่พี่น้อง พูดไม่ออกพี่น้องแซ่บหลายน้ำจิ้มกระเพชรน้องวัวกระแซ่บพี่น้องกำลังอ่อนๆนุ่มๆเลยพี่น้อง สุดยอดกับแก้มตุดเดิดเลยพี่น้องจ๋าสุดยอดกับแก้มเลย กินกับข้าวก็อร่อย พี่น้องดู โอ้ยพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเลยเนาะ อร่อยจริงๆ พี่น้อง น้ำจิ้มก็แซ่บแซ่บพี่น้อง น้ำจิ้มแบบตำแบบไอ้น้ำจิ้มบ้านเองน่ะ แซ่บอีหลี นี่จ้ะพี่น้อง น่องวัวเนื้อสดๆ นี่พี่น้อง เอามาต้มจิ้มแจ่ว โอ้ยแซ่บหลาย ยังไงคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องจ๋า ยังไงเจอกันคลิปหน้าเนาะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ ถ้าใช่แน่ๆ ก็กดซับสไครบ์ให้ดาเด้อพี่น้องจ๋า ยังไงก็เผื่อมาเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ ยังไงเจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง สวัสดีจ้า สุดยอด